ไอยรามอเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์น้องเชเอมนะคะ วันนี้เรามีรถมาแนะนำค่ะลูกค้าจะเป็นเจ้า Isuzu GXZ 360 แรงม้าปี 56 ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น 2 เพลาระบบเกียร์ ZF ค่ะลูกค้า ราคาเปิดนะคะจะอยู่ที่ 1,550,000 บาทค่ะ ราคาผ่อนนะคะจะอยู่ที่ 36,625 บาท 60 เดือนหรือ 5 ปีนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ดอกเบี้ยสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ 6.5%เท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับเลขไมล์น้อยๆนะคะ เพียง 243,349 กิโลเมตรค่ะลูกค้า ตัวนี้ใช้งบออกเพียง 100,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ให้อนาคตเป็นเรื่องของพรุ่งนี้ รู้ เงินเก็บมันก็จำเป็น แต่เบียร์เย็นๆมันก็สำคัญว่ะ
และนี่ก็เป็นภายในของเรานะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ ZF นะคะ ลูกค้า คอนโซลก็อยู่ให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะคะ ส่วนด้านหลังก็คือกว้างขวางมากค่ะ ตัวนี้จะเป็น sleeper cab นะคะ สามารถนอนได้สบายๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ สำหรับโปรโมชั่นของแถมของเรานะคะ เราเก็บสีเก็บงานให้ค่ะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้ค่ะ เช็คระบบให้รอบคันนะคะ ฟรียางใหม่ 10 เส้นค่ะลูกค้า ฟรีชุดแต่งโครเมียมนะคะ ลูกค้า แล้วก็ยังรับประกันเครื่องเกียร์หลังรับรถ 30 วันไปเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถเข้ามาเลือกดูเลือกชมกันได้ที่เต็นท์ไอรามอเตอร์สาขาศรีราชานะคะสำหรับช่องทางการติดต่อก็อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ